สวัสดีค่ะ เอฟซีแฟนคลับ คนฮักแอ้มชลธิชา เป็นจั่งใดน้อเช้านี้ ฝนตกบ่น้อ ทางบ้านนี่ละตกอยู่ตั้งแต่มื้อคืนจนเท่ากะละเดี๋ยวนี้เนาะ ไปไสมาไสอย่าลืมคันฮ่ม นอนกลางคืนกะอย่าลืมห่มผ้า ใส่เสื้อผ้าหนาๆไว้เด้อ สำหรับมื้อนี้ยายกะเอาการแสดงบางส่วนเทิงเวทีตลาดนัดคุณธรรมอยู่จังหวัดมุกดาหารมาฝากพี่ต้อนน้อง เป็นการแสดงของน้องแอ้มชลธิชา ได้รับการต้อนรับจากเอฟซีแฟนคลับพ่อๆแม่ๆอย่างล้นหลามเนาะ ถ่ายรูปบ่หวาดบ่ไหว ผู้นั้นก็อยากถ่าย ผู้นี้ก็อยากถ่าย น้องแอ้มกะให้ถ่ายรูปนำหมดซุคน บ่ถือเนื้อถือโตเนาะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เขาถึงบอกว่าเป็นศิลปินของประชาชนอีหลีนะคะ เป็นตาฮัก เป็นวัยรุ่นเยาวชนที่เป็นตัวอย่างให้ผู้อื่นได้เป็นแบบอย่าง ที่เห็นชัดเจนก็คือเรื่องการแต่งตัวของน้องแอ้มที่ใส่ผ้าไทยขึ้นเวทีทุกครั้งเลย ถึงจะใส่ชุดน่ารักเป็นแบบวัยรุ่น แต่กะมีผ้าไทยตกแต่งอยู่ในชุดนั้น อันนี้เป็นข้อที่ยายเห็นเป็นประจำ แล้วก็ขอชื่นชมนะคะ เอามาเบิ่งการแสดงเป็นบางช่วงบางตอนที่ขึ้นเวทีตลาดนัดคุณธรรมเมื่อวานนี้ค่ะ เบิ่งกันจ้า